บนหลังตัวนึงไอ้มีวิ่งเลยสุดได้วิ่งสุด
น็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่งมันต้องชุบใน
สวยพี่มีสวย
smoke ใน smoke คุย AKS ไม่ ไอ้เหี้ยไม่มีกิฟต์ให้พี่เห็นตัวหนึ่งพี่ยิงฟรีได้
กูช่วยมีนนะ
ซ้ำซ้ำซ้ำ เอาตายห่าเลยจ้า
เออแต่ว่าคนละตัว
ระวังนะ เฮ้ย เฮ้ยมันกระโดดแล้วอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เฮ้ย
เวฟเนี่ยขับไปคนเดียวอ่ะ
ยิงพวกมึงแล้ว กูยิงไม่โดน
ฟ้าสองชั้น
ตายเลยบ้านฟ้าสองชั้นตายเหลือบ้านเหลือง
เอออยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยไปพี่ขวาไปตัวนึง
ระวังระวัง
อย่าให้คนอื่นรัด เฮ้ยเจอแคท200มันจะวิ่งมายิงข้างหน้า พี่เคาะให้อยู่ได้ยินใช่ป่ะตรงเคาะอ่ะวิ่งมาเรื่อยๆโดนนั้นหนึ่งโดนนั้นหนึ่งแล้ว วิ่งกลับวิ่งกลับ
โอเคดี
ปังวิ่งไปช่วยก็ได้นะ
มันไม่รู้ว่ากูยิงจากไหนเว้ยมันวิ่งไปหาแคทเรื่อยๆมันวิ่งไปหาแคทเจอใกล้เจอ
ได้ขวาบนเขาอะ
เออเออเออ
แคทไหวปะ ตรงไหนมาร์คดิวใช่ปะเอ้ยมาร์คสาม
มาแสงมาแสง
แค่เห็นแล้วแค่เห็นแล้วแค่เห็นแล้ว
เบี้ยวบนหัวเนี่ยบนหัวแคทตัวหนึ่ง
เออ
มันปาระเบิดมันจะปาระเบิด
เห็นละ
สองตัวแค่สองตัวงั้นอ่ะบนหลังตัวนึงไอ้มีวิ่งเลยสุดได้วิ่งสุด
น็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่งมันต้องชุบใน
สวยพี่มีสวย
smoke ใน smoke
มีนค้ำอยู่กู
สุดแทน
ชุบอยู่แต่พี่ซ้ำได้
อยู่บนหัว บนหัวตัวหนึ่ง
เออ
ตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งอยู่
เหลือ
ไกลๆ
ศพเดียวกันเลย
ตัวนึงแล้วว่าไกลๆ
ขวาตัวหนึ่ง
วิ่งไปมันจะวิ่งไปขึ้นข้างบนจะวิ่งไปเอาโดนนั้นหนึ่งโดนนั้นหนึ่งแล้ว
ไปช่วยไปช่วย
ช่วยเลยไม่ปั๊มระยะไอ้สัตว์มา มึงเป็นไรบ้าง
สวยน็อกแล้ว
เหลือแค่ตัวขวานะไป
เย็ดแม่ เดี๋ยวรอเลย
เหลือแค่ตัวขวาแล้ว
ไม่อยู่เลยสัตว์
คุย AKS ไม่ ไอ้เหี้ยไม่มีกิฟต์ ให้พี่เห็นตัวหนึ่งพี่ยิงฟรีได้
กูช่วยมีนนะกูช่วยมีนนะ
ตรงนี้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 
เห็นแล้วเห็นแล้ว
น็อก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 
เจ็บแล้วสวยอยู่ขวาแคท
ใต้ตีนใต้ตีนก้อนหินใต้ตีนก้อนหินโอ๊ย เหลือก้อนหินเหลือก้อนหินเหลือก้อนหินก้อนหินนั้น
โอเคโอเคได้
หัวแตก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  ซ้ำซ้ำซ้ำ เอาตายห่าเลยจ้า
สวยสวยสวย ตัวหนึ่งไกลๆนะ
อยู่ห้องน้ำอยู่ห้องน้ำเจอแล้วมันอยู่หลังห้องน้ำขับรถฉีกออกไปยิงได้ปะ ห้องน้ำโง่เลยวิ่งแล้ววิ่งแล้วสองตัวสองตัววิ่งเข้าบ้านตัวหนึ่ง ห้องหลังห้องน้ำเจ็บหลังห้องน้ำสองนัดแล้ว
กูไปไกล สวย
หลังห้องน้ำน็อกตัวหนึ่งนะอย่าให้คนอื่นรัดอย่าเหลือในบ้านเหลือในบ้านมันวิ่งมาบ้านมันวิ่งมาบ้านนี้
โอเครถกูติดนี่
มาสองมาสองมาสองคอกไม้ยังอยู่ตัวหนึ่ง
เหลือรถใหญ่เหลือรถใหญ่เหลือตัวรถใหญ่
แคทกูต้องขับแป๊บนึง
เจอแล้วอยู่หน้าพี่เลยอยู่หน้าพี่เลยวิ่งมาแล้ว มาสาม
กูโร่
สองนัดสองนัดสองนัดขาดนัดเดียวอยู่ตรงนี้
นี่ซ้ำ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
นี่ซ้ำมันโอเค
ยิงกูมาขวา
อุ้ยผู้ใดยิงกูละบัดนี้
<laughs> ผู้ใด
เนี่ยรถมันทิ่มตรงกูอ่ะสองคันเว้ย
เออแต่ว่าคนละตัวเพราะว่ามัน
ระวังนะ เฮ้ย
โอเคเฮียนี่แหละที่ขับมาคนเดียวอ่ะ
โอเค
มีว่าบ้านนี้มีไหม ไม่
ไม่มีโรค
พี่นิวเมื่อกี้ยังอยู่ดีๆก็เจอในห้องน้ำเห็นไหมเนี่ย
เออ
มีงูอยู่ใน
ขวาสัก
มึงไปก่อนเลยกูไม่อยากตายกูไม่อยากตายมึงไปก่อนเลย
รองเท้าบูทฉัน
ไม่มีนี่
โอเคไม่มี
เช็คดีๆนะกูเปิดห้องน้ำมากูเจอนะกูบอก
สักพัก
ไม่มี
ให้
ไม่มีไม่มี
มีคุณหกพี่ปัง
กูว่าเฮ้ยมันกระโดดแล้วอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เฮ้ย ใจ
อยู่มากู
ไอ้เหี้ยตกใจ
โอ้ย
ยิงพวกมึงแล้ว กูยิงไม่โดน
โอ้ยน้อง
พี่ปังหลบ
น็อกแล้วมันน็อกไปแล้วมันน็อกไปแล้ว
ปั๊มแป๊บนึง บ้านนี้แล้วกูแปลออก
ตัวหนึ่งพี่นิว
น้อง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 
บ้านไหนตรงไหนน็อก
ระวังระวังระวังข้างบนหัวข้างบนหัว
แต่
โอเค
ตรงหนู
บ้านฟ้าสองชั้นพี่นิว
ตายเลยบ้านฟ้าสองชั้นตายเหลือบ้านเหลือง
แคทหาปะ ทิ้งตัวหนึ่ง
มาที่หนูมาตรงสมองเลยพี่ปังน็อกตัวนึง
สอง
มันปีนมันจะปีนมันจะปีนมันออกขวามันออกขวากระโดดกระโดดกระโดด
ตัวหนึ่ง
น็อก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 
พี่ปังใช้ฉีกซ้าย
หมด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 
สวย
เหลืองไหนอะ
มีชิดซ้ายเราตัวหนึ่งหมดแล้ว
ทำเสร็จแล้วค่ะ
โอเคโอเค
หมดแล้ว แฟนนะ
พี่ปาระเบิดใส่ตรงรั้วนะ
ชั้นสองหน้าต่าง
มีไฟป่ะมิน
กูล็อกโกดังนะ
ไม่มีแล้วพี่หมดแล้ว
เออ
ล็อกโกดังเลยพี่
หน้าต่างขวาพี่
ตรงเนี้ย
เนี่ยเอออยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยไปพี่ขวาไปเจอเลย
ระวังระวังมัน
มันตีเดียวกับโกดังมันตีเดียวกับโกดัง
ตัวท้าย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  ตัวท้ายโกดังเออ
ตัวท้าย
พี่ปัง
กูรัดขอโทษ
แล้วมึงรักกู
สวยคร
สุดยัอดครับ
บ
ในที่สุด
4 คิว 5